เรามาดูกันสิ
อันนี้นี่คืออะไรเนี่ย
ว่า คืออะไร
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีป่ะ
ใช่
โอ้โห
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ที่จะออกนาม
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ที่จะออกนาม
ใช่
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ใจดีหรอกอันนี้คือผู้ใหญ่จริงๆ เบียร์อันนี้คือผู้ใหญ่จริงๆส่งมาให้
ฮะ ผู้ใหญ่จริงๆ
ใช่ คือพ่อหลวง ของจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
ส่งสิ่งนี้มาให้
พ่อใหญ่จริงๆก็คือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านที่พี่นัทรักและเคารพที่อยู่ที่เชียงใหม่
โอ้อยู่เชียงใหม่เพื่อนส่งมาให้
ใช่
อะไรเนี่ยลุ้นกันทุกคน นะ ระวังโดน
เขาเรียกว่าพ่อหลวง เอามาให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
เก็บไปเอ้ย ในถุงขยะเลย
เนาะ ไอ้นี่ได้เก็บไปใช้ประโยชน์ได้จะแล้ว
กันไหนได้แหละไม่กับคมมันเลย มันคือแดดช่วงบ่ายแค่นั้นแหละ
ก็จะ ตั้งให้มันดูสวยงาม
แต่มันทำไมมันลมไหมเมื่อเช้าไม่ลมขนาดนี้เลย
เอาเรากลับมาบ้านเขาดีใจเขาก็ลงให้เลยนะ
โอ้ย
เอาเลยเนาะ นี่ อาร์ตโอ้
เฮ้ย มันเป็นไม้ไผ่เนี่ยทุกคน
มันเป็นไม้ไผ่
เฮ้ย
ใช่มันเป็นไม้ไผ่ มันก็เป็นไม้ไผ่มันแข็งแรงด้วย
เฮ้ย
อ๋อ มา
พัสดุ อ้าวพัสดุมาถึงแล้ว
มาครับมาครับ
ครับ โอ้อันนี้เป็นหอ
วีออสช่วยแบกมาหน่อยดิล่ม
ล่มเหรอ เอาจะกลางเหรอ
จะเอามาลองกลางดู
เอา สีเขียวด้วย
สีเขียวด้วย
นี่ทุกคน
นี่
นี่คือร่ม
กล้องค่อยเห็นไหมกลางนี่ เป็นไง
เป็นไม้พี่มัน
ก็มันก็เป็นไม้สิร่มที่ไหนมันเป็น ฮะ ร่มเชียงใหม่เด้
มา
ไม่ใช่ร่มเจ้าคิดว่ามันเป็นร่มอะไร
มันก็ไม่รู้สิ
เข้ามาเลยครับ นี่ เอากลาง ครับ โอ้โห ขอบคุณครับป้าด FC ส่งอะไรมาให้อีกแล้ว
เอามีไม่มีวีออสบ้างเหรอสั่งของอยู่
ใช่นะคะ FC
เอาแม่มันต้อง
โอ้
โอ้ยล่
ยนี่เนาะ
มคนเหนือเลยเนี่ย ไม้ไผ่มันบ่
ใช่ร่มเชียงใหม่
โอ้งาม ล่มไม้ไผ่
นี่ล็อกขาก่อนล็อกขาก่อน นี่นะคะ FC ร่มค่ะ ร่มเชียงใหม่
โอ้ถ่ายคลิปก่อนเว้ย
มาจ้ะมา เอาออกก่อนสิเอาขาใส่ไปในลูก
คือร่มนั่นเอง ร่มเชียงใหม่
ยังไง
ครับท่าน
ใส่เข้าไปในลูก
กำลังใส่ร่ม
ใช่ไหมไอ้
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นผู้ใหญ่จริงๆที่ส่งมาให้
ใช่ ใช่
ต้องล็อกยังไงขามัน
ขามันล็อกทางไหน
จะไป
ไม่แต่ว่าเอา นี่คือเริ่มเชียงใหม่
ถ้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
โอ้เป็น เชียงใหม่
ถึงบ่เท่าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
เอาทั้งวันเลยนะท่าเนี่ย ดูดิทั้งหมดมีกี่สี
โอ้ ลมเชียงใหม่มาแล้ว
ลมเชียงใหม่ไปแล้ว
โอ้เอาเด้อลง
นี่มันไม่บินแล้วมันแข็งแรงอ่ะ
อ๋อมันมีรูป่ะพี่เปีย ว่าอยู่นึกว่าให้เอาเข้าข้างใน
มันมีรูเอาค้อนตอกเอาค้อนมาตอกใส่
ไม่ใช่หรอก2 องศา
มันมีรู น่าจะเจาะรูไว้ให้อยู่
แผนกตอกอันนี้อ่ะร้องใหม่สิอ่ะร้องใหม่ยังไม่8 นาที <laughs> เอานะคะทั้งหมดมี4 อันนะคะ4 ซุ้มนะคะ มา ลอง
บอกเธอได้ก็จะเป็นสาว
เช้าเลย
ว้าว
เป็นยังไง ร่มเจียงใหม่
เอาไปเอามาตั้งมืองานดีกว่ามั้ง
เออ
อะไรกั้งซื้อนี่ อ้าวนี่
อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
เอาแกเอาไปแล้ววะไอ้
แกเบิดเลย
แกหมดรถ
เอา
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วดูที่มีกี่สีเรายังไม่รู้เลยว่ามีกี่สี
โอ้โหตอนนี้ก็มี4นะ4ชิ้น นะครับผู้ใดใจดีเพิ่งก็ส่งมาให้พี่นัทนะครับโอ้น่ารักมากๆเลย
ผู้ใหญ่จริงๆพ่ออุ้ยเอ้ยพ่อหลวง พ่อหลวง
นะครับ
อ่ะ ย้อนแกะ
อันนี้สีชมพู
โอ้สีชมพูเว้ย
ว้าวอันนี้สีชมพู
ว้าว
อันนี้สีชมพู ว้าวอันนี้สีชมพูอาการสีชมพูดูไหมโอ้โหอยากเห็นสีชมพู
ฮะ
กลาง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  กลางเดี๋ยวเอาขาก่อนเอาขาก่อนเอาขาก่อนใจเย็นๆเอาขาก่อนพี่ยศ นี่เอาขาก่อนเอาละ FC โหเดี๋ยวก่อนแม่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยว รู้สึกวันนี้จะเท่ากันบ่อ้ายดูก่อน
ไม่จะทำยังไง
ว้าว โลกเจียงใหม่
โอ้ยเห็นโมเห็นผู้สาวบ่ได้เนาะโถเนาะ
โหเห็นสาวไม่ได้บ่
โอ้ย โอ้โดนข้างบนเหรอ
ออดเอ้ยสติสตางออดเอ้ย
โอ้ยมันรั่วพี่แง่นั่นแท้
โอ้ยรู้
โอ้ ยรูนั่นแหละคักแท้
ข้ามไปเจอไป
อ้าวอ้าว
รูนี่หาว่าทานออดเอ้ย
ต้องบังคับเธอนี่รู้เนี่ย
ขึ้น
โอ้ยเอา
ไอ้เพชรจมไปเด้อมาบ่ส่วนน่ะ
เอาสีชมพูเอาตั้งห่างๆกันหน่อย เอาไม่ร้องบ่อันนี้ไม่ร้องสาวเจียงใหม่บ่ไอ้
จม
อาเจ้าเป็น
จมไปเด้อ
เออ
เจ้าเชียงใหม่ ปฐมเท่าใด
เลย FC เลยเอา
ว้าว
สาวแล้ว
ตั้งดีๆไอ้ตั้งดีๆโอ้โห
ว้าวทุกคน
โห
สวยมาก
เอาละอันนี้สีชมพู อันนี้สีเขียว
เดี๋ยวเราดูว่า
อันนี้สีอะไรมาลุ้นกัน
โอ้กลางเลยงามเลยนี่
บ่อเบียร์ขึ้นไลฟ์อยู่
มันหลายสีไหม
บ่อเบียร์ขึ้นไลฟ์
งามบ่
เบียร์ขึ้นไลฟ์
เอาไปไว้เอาตั้งจะตั้งไว้หน้าบ้าน
เด้อ
แดดมันมาทางนี้หรือตั้ง
ตั้งไว้กลางลานเลย
หลังๆไม่บ่ไล่สดได้ให้หลังๆไม่คุยโทษนะ
เออ ธรรมดา
รักเนาะคนมันมีความรักเนา
เอาเบียร์ขึ้นไลฟ์เด้อ เบิ่งเมืองอายด้วย
โอ้
ะอ่ะได้สองสีได้
ย
FC เราจะมาลุ้นอีกสีนึงว่าสีอะไร
บอกมันไล่มาแล้วมันไล่แต่เศร้าไปแล้ว
ไล่แล้วบ่เนี่ย
ทีนี้แค่บอกให้นะไล่มาได้
เราจะไว้กลางลานบอกอ่ะ
อุ้มปูแล้ว
ไล่แล้ว
กลางลาน
ฮะ ไว้กลางลานบอก
นี่แหละตั้งโชว์นี่แหละเอ้ย
แล้วแดดมาล่ะ
ไหน
แต่แม่งก็ค่อยง่าย
เอ้ยสีเขียวอ่ะ
ฮะ
นี่สีเขียวอ่ะสีเขียวเขียวแดง
อ๋อสีเขียว
อันนี้สีเขียว
สีเขียวสองแสดงว่าสีชมพูอันนี้ก็ต้องสีชมพูหน่อยนะ
สีเขียว
ครับเอาแต่เนี่ยร้านกาแฟแน่ๆเลยข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เนี่ย ต้องไอ้ต้องหาอะไรมาอุดเนาะ ในรู มันได้แน่นเนาะ ไม้เนาะ หาไม้ตอกเป็นลิ่ม หาไม้ตอกเป็นลิ่มไง
ก็เบิกหน่อยเถอะ
อ๋อไม่ใช่ นี่สีเขียว
อืม
โอ้ล่มอยู่นะไอ้เนาะ มันล่มอยู่เนาะ
โอ้ยร้อยหนึ่งหมด เบิก
อ้าวกลางเลยไหม
วางเลย
โอ้ยมันจะบ่พังกันบ่เอ้ยมันจะเก้าหมดเด้อ
เรา จะดูว่ามันจะล่มไหม ดูซะก่อน อ๋อนี่มันสีเขียวใบตองใช่ไหมไอ้ เออ สีโอ้ยโดนอนุช
โอ้ยโยโยโย
โอ้นี่สีแดงเหรอ
นั่นสีอะไร
สีแดงเหรอ
ยัง
เขาออกแบบมาดีนะ
แดง
ว้าว เอา
สีอะไรสุดท้าย
แอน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 
แน่แน่แน่สี
สีแดง
สีแดง
แดงโอ้โห เขียวแดงโอ้โห
ไม่มีเหลืองนะ
ฮะ
บ้านพี่นัท
อย่าเหลืองเลยเดี๋ยวเขาว่าเราเป็นพระ
เหลืองเขียวแดง
ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองบอก
มันไม่มีสีม่วงหรอกจ้า
มีไหมคะสีม่วงอะคะมีไหมคะมีไหมคะสีม่วง
ตัว
สีม่วงมีไหมคะ เออต้องการสีม่วงเหรอคะหล่อน
จ้า
หล่อนต้องการสีม่วงเหรอ เออ
เลยหานี่เรา
ไม่ต้องบอกเลยนะ
นี่ก็สวยแล้ว ว้าว
มาแล้วแม่
ว้าวไหมเบียร์
สู้ผมมันแล้วสักคนอย่าง
พี่ฮักพี่ดำพี่เหี่ยวคิดว่าเป็นยังไง ว้าวไหม
ไม่อยู่ครับถ้าไม่มา
ไม่พี่เหี่ยวต้องหาไม้ตอกเป็นริมให้หนูหน่อยใส่อัดรู
ต้องเหลาไม้คอสปอนตอกลงเลยแล้วก็มา
ใช่ใช่ถูกต้อง
จับกิน
ว้าวนี่สีแดงว้าว
ไหนทุกคน
เอาไปคลิป
นี่ทุกคน
นี่เล็กบอก
ว้าว โอ้สวย
มันยังไม่นะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมที่จัดสิ่งนี้ให้กับพี่นัทนะครับ พี่เพชรนะครับมาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่บอกว่าไม่ประนามออกสงนะครับ ผมไม่
ไม่ประสงค์ออกนะ นั่นก็คือพ่อหลวง
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ผมนะฮะ
นะคะสำหรับ
ก็ขอบพระคุณมากๆเลยเด้อทุกคนนะครับนะฮะดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับ ทุกคนนะฮะเอาเดี๋ยวมาเราลุ้นกันวันที่ 9 นะครับขึ้นบ้านใหม่พี่นัทนะครับ ก็ทุกอย่างต้องลงมาเป๊ะแล้วก็สวยแน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ
ลำเล็ก
สวัสดีครับผม
อันนั้นอันนี้มันลำใหญ่
ลำใหญ่